โอ้ my god ก้อนนี้มันคือ นี่คืออึของตัวชะมด
ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า เอฟ ซี
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วห่างหายกันไปนาน สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ เริ่มต้นเรื่องมาเมื่อพี่เกดอยากลองกาแฟอึชะมดฟังไม่ผิด อึชะมดจริงๆ ก่อนไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ ไปไปดูกันเลย
โอ้ my god มันคือ นี่คืออึของตัวชะมด
พี่เกดจับเต็มมือเลยงานนี้
ที่เห็นเม็ดเป็นขาวๆนั่นก็คือเม็ดกาแฟ
ไปให้คนอื่นดมซะงั้นทำไปได้
นะคะแอบเอาไปให้น้องดมนิดนึงแหวะเหม็นแล้วตัวเอง
สงสัยจะอยากลองว่ากลิ่นเหม็นจริงไหม
ดมอีกโอ้เหม็นจริงๆ
รู้ว่าเหม็นก็ยังอยากดมอีกพี่เกด
น้องอีกคนไม่เชื่อนะคะอ้าวดมไปเลยเอง
สงสัยจะอยากลองว่าเหม็นสมคำเล่าลือไหม
เหม็นไหมล่ะเออขนาดใส่แม่ยังเหม็นเลยพี่คนนี้เขาจะชงกาแฟจากอึชะมดให้เราชิมค่ะ
พี่เกดจะกล้ากินไหมงานนี้
เราสองพี่น้องก็ตั้งใจฟังกันสุดๆ
สิ่งที่รอคอยก็มาถึงอึชะมดแห่
และแล้วก็ถึงเวลาชิมสีดำปีมาก
มาขนาดนี้พี่เกดต้องลองแล้วแหละ
ดมกลิ่นก่อนค่ะกลิ่นก็เหมือนกาแฟทั่วไปนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะแพงได้ยังไงเนาะ
แต่ว่าพอได้ชิมเข้าไปแล้ว
เอาเข้าแล้วไงพี่เกดยกซดเลยงานนี้
เย้
เป็นยังไงเนาะงานนี้ทำสีหน้าแบบนั้นนะ
มันเป็นกลิ่นที่แปลกๆ
น่าจะแปลกอยู่หรอกกาแฟขี้ชะมด
เราไม่เคยกินกาแฟรสนี้มาก่อนนะ
ไม่น่าเคยอยู่แล้วเพราะเป็นกาแฟที่แพงที่สุด
คะสำหรับบางคนก็คงชอบแต่สำหรับเกดขอบายค่ะ
พี่เกดถึงก็ยอมแพ้เลยงานนี้
แล้วก็ได้ลองชิมกาแฟอีกตัวค่ะเป็นกาแฟมะพร้าว
ยังจะกล้าลองอีกหรือพี่เกด
ตัวนี้น่าจะกินง่ายนะสีเหมือนกาแฟทั่วไปเลย
งานนี้พี่เกดจะไหวไหมสู้ๆพี่เกด
กาแฟคือกลิ่นมะพร้าวชัดมาก
โอ้แปลกสุดๆกาแฟกลิ่นมะพร้าวด้วย
พอได้ลองชิมแล้วหูสดชื่นมากเป็นกาแฟที่ทานง่ายสุด
พี่เกดถูกใจสิ่งนี้แฮ่
ๆกาแฟที่เกดกินเป็นกาแฟที่เวียดนามนะคะ
โอ้โหมาจากเวียดนามเลยงานนี้
ทุกตัวจะไม่มีคาเฟอีนเลยแล้วเกดก็ได้ลองใช้สครับกาแฟ
สครับกาแฟก็มางานนี้
ตอนแรกอะเราใช้แล้วมันเหมือนไม่มีขี้ไคลใช่ไหมพอเราถูไปสักพักหนึ่งอะอยู่ดีขี้ไคลมันก็มาไม่รู้มาจากไหน
ตัดขี้ไคลออกมาขนาดนั้นเลยเหรืองานนี้
ก็ยังได้ลองชิมชาอาร์ติโชกอีกค่ะเป็นครั้งแรกเลยที่ลองช
โอ้โหมีชาตบท้ายซะด้วยงานนี้
ิมตัวชามีความหอมมาก
หอมขนาดนั้นเลยเหรออยากลองอยากลอง
แต่เก๊ก็คิดขึ้นได้ว่าเอ๊ะการมาทัวร์ของเก๊ครั้งนี้นี่มันมาอะไรกันแน่เนี่ย
สรุปมาแบบงงๆหรือเปล่าพี่เกด
สรุปแล้วคือทั้งหมดที่เราได้กินมาทั้งหมดทั้งมวลนั่นมันก็คือการขายของนั่นเองค่ะ
อ๋อสรุปคนเวียดนามขายของให้เรา
อยู่ที่ว่าใครจะมีวิจารณญาณหรือว่าพิจารณาว่าจะซื้อไหม
สรุปแล้วพี่เกดซื้อไหม
แต่โดยรวมแล้วรสชาติโอเคดีแต่ว่าราคามันสูงกว่าที่อื่นนิดนึง
ราคาสูงอยู่แล้วบ้านเราก็แพง
ใครไปเวียดนามนะคะ ก็ขอให้มีสติในการเลือกซื้อสินค้าด้วยนะ
มีแง่คิดให้ผู้ชมซะด้วยงานนี้
รอรอทุกที่มี story ค่ะ เขาจะเล่าเรื่องราวแห่งความน่าสงสารออกมาก่อน
ว่าแล้วถึงแพงเขาสร้างสตรอเบอรี่ขึ้นมาแฮ่
ว่าเป็นยังไงบ้างที่มาทำให้เรารู้สึกอินสุดท้ายเราก็ตัดสินใจซื้อเพื่ออยากช่วยเขาอุดหนุนเด้อ
สรุปแล้วพี่เกดซื้อเพราะสงสารสตรอเบอรี่เขาแฮ่จบแล้วจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่นซับ เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ห้าหมื่นซับไปด้วยกัน